วิธีทำให้ภรรยากลับมารักนะครับ คุณสามีหลายคนอาจจะเคยมีปัญหานะครับ ทะเลาะกับภรรยานะครับ อาจจะเคยแบบไปโมโหใส่แบบรุนแรง หรือไปทำร้ายร่างกาย หรือไม่ก็อาจจะพลาดไปนอกใจหรือไปคุยอะไรต่างๆ แล้วก็ทำให้ภรรยาเนี่ยเสียใจหรืองอน สุดท้ายเนี่ยกลายเป็นภรรยาแบบเฉยชาใส่ไม่สนใจ แล้วก็บางคนเนี่ยภรรยาอาจจะถึงขั้นเป็นซึมเศร้าเลย เพราะว่าเขาโกรธเรามากแต่เขาไปไหนไม่ได้ หรือบางทีภรรยาหลายคนอาจจะหอบลูกหนีไปเลย แล้วก็ไม่ยอมอยู่ด้วยครับ วันนี้ผมจะมีเทคนิคหนึ่งนะครับที่จะทำให้ภรรยากลับมารักอีกครั้งนะครับ ซึ่งถ้าปฏิบัติตามได้อย่างเคร่งครัดก็จะช่วยได้ครับ เพราะว่าจริงๆ เรื่องนี้ก็เคยเกิดกับผมเหมือนกัน คือผมเคยทำให้ภรรยาเสียใจหลายครั้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใช้ความรุนแรง สุดท้ายเขาแบบเย็นชากับเรา แล้วก็ไม่สนใจเรา แล้วก็ทำให้ความรักมันจืดจาง สุดท้ายผมก็ใช้เทคนิคนี้แล้วก็เปลี่ยนตัวเองจนทำให้ตอนนี้เราก็กลับมารักกันอีกครั้งทำให้แบบสวีทเหมือนคนจีบกันใหม่ๆเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับก็คือว่าคุณจะต้องเปลี่ยนตัวเองแบบจริงจังนะครับ เปลี่ยนจากข้างในนะครับ เพราะว่าเป็นธรรมดานะครับที่ภรรยาเขางอนเนี่ยเขาจะต้องมีเหตุผลที่โกรธหรืองอนเรา อย่างเช่น คุณอาจจะแบบไม่ใส่ใจเขาเลยนะครับ หรือเป็นคนขี้โมโหเอะอะก็โมโห หรือไม่ก็ไม่ให้ความสำคัญกับคนในบ้านให้ความสำคัญกับคนนอกมากกว่า หรือบางทีคุณอาจจะควบคุมอารมณ์ไฟต่ำหรืออารมณ์ทางเพศไม่ได้ แล้วก็เผลอใจไปมีคนอื่นนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเกิดมาจากอารมณ์ของเราทั้งหมด แล้วก็ตัวอารมณ์เนี่ยมันไม่สามารถแก้ได้ด้วยวิธีปกติ เพราะว่าอารมณ์ทุกอารมณ์เนี่ยเงื่อนไขของการเกิดขึ้นมาเนี่ยมันติดตั้งอยู่ในระดับจิตใต้สำนึกนะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะเข้าไปแก้ในระดับจิตใต้สำนึกเนี่ยมันจะต้องเข้าไปแก้ด้วยกระบวนการเฉพาะบางอย่างนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถเข้าไปดูวิดีโอในเพจเรื่อยๆนะครับ จะทำให้ปรับติดตั้ง mindset เข้าไปในระดับจิตใต้สำนึกนะครับ ถ้าเกิดใครต้องการที่อยากจะแก้ให้รวดเร็วยิ่งขึ้น ก็อาจจะใช้กระบวนการ coaching ปลดล็อกนะครับ ซึ่งผมได้พูดในหลายๆคลิปนะว่ากระบวนการ coaching ปลดล็อกเนี่ยมันจะสามารถเข้าไปแก้ในระดับอารมณ์ได้ครับ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนตัวเองที่สำคัญที่สุดก็คือการเปลี่ยนอารมณ์ตัวเองครับ ถ้าไปเปลี่ยนพฤติกรรมอีกไม่นานคุณก็จะกลับมาเหมือนเดิมครับ แล้วสุดท้ายคุณก็จะรู้สึกว่าเปลี่ยนแล้วไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นทำไมภรรยายังไม่หายครับสำคัญคือการเปลี่ยนอารมณ์ในระดับจิตใต้สำนึกนะครับ ข้อที่สองครับก็คือคุณจะต้องขอโทษอย่างใจจริงกับสิ่งผิดพลาดที่ผ่านมานะครับ เพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่รู้ว่าที่ภรรยาเขางอนเนี่ยเป็นเพราะว่าคุณไปคิดว่าเขาน้อยใจเขาดราม่าหรือเขาทำตัวไม่ดี สิ่งนั้นก็จะทำให้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย คุณจะต้องรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณไปทำอะไรผิดบางอย่าง แล้วขอโทษอย่างจริงใจเลยคือเวลาเราขอโทษจริงๆคำว่าขอโทษและจริงๆเนี่ยคือการที่เราจะไม่กลับไปทำสิ่งนั้นอีกต่อไป โดยที่เรารู้สึกว่าเราจะต้องรู้สึกผิดกับพฤติกรรมไม่ดีของเรานะครับ เพราะนั้นสิ่งสำคัญก็คือว่าถ้าเกิดคุณขอโทษไปงั้นๆคุณรู้สึกว่าเดี๋ยวคุณก็จะกลับมาทำอีกครั้ง อย่างเช่น คุณเคยนอกใจเขาแล้วก็คุณขอโทษเขาไปแล้ว แล้วก็สักพักคุณคิดว่าเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะทำอีก สิ่งนี้คุณอย่าทำเพราะว่าทุกครั้งที่คุณขอโทษและคุณกลับไปทำอีก จิตใจของเขาก็จะออกแบบทำให้ปกป้องเขาจะไม่เชื่อคุณ เขาจะหมดความเคารพต่อคุณ แล้วก็เขาจะหมดความรู้สึกดีต่อคุณนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณไม่ได้รู้สึกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องผิดร้ายแรง เรื่องนี้เป็นเรื่องที่รับไม่ได้ คุณก็จะกลับไปทำอีก เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือต้องขอโทษอย่างจริงใจ ต้องขออภัยอย่างแท้จริง แล้วก็ต้องขอบคุณทุกการกระทำที่ภรรยาเขาทำมาให้คุณ จริง ๆ แล้วสิ่งที่เขาทำมันมีค่ากับคุณมากแค่ไหน ถ้าเกิดคุณไม่สามารถซาบซึ้งใจกับการมีอยู่ของเขาซาบซึ้งใจกับสิ่งที่เขาทำคุณก็จะไม่รู้สึกว่าการมีอยู่ของเขามันสำคัญ แล้วก็คุณก็จะกลับไปเย็นชาอีกครั้งนะครับข้อสามนะครับก็คือเปิดเผยทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับตัวคุณโดยที่คุณจะต้องไม่มีความลับเลยนะครับอย่างเช่น พื้นที่โซเชียลของคุณพื้นที่ Facebook เพราะว่าคุณเคยทำให้เขาไม่ไว้ใจแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นคือเวลาความไว้วางใจของเราเสียเนี่ยความไว้วางใจก็เปรียบเหมือนต้นไม้ครับยิ่งอยู่นานต้นไม้ก็จะขึ้นนะครับเพราะนั้นเวลาคุณไปนอกใจหรือคุณไปทำให้เขาผิดหวัง เหมือนกับคุณโค่นต้นไม้ออกไปนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณจะต้องกลับไปปลูกมันอีกครั้งแล้วตอนที่มันปลูกใหม่ๆเนี่ยเหมือนต้นกล้าที่แบบว่าอ่อนไหวง่ายโดนลมพัดนิดนึงก็จะมีปัญหา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดช่วงแรกของการแก้ปัญหาตรงนี้เนี่ยเขาจะยังระแวงคุณตลอดเวลาเลยเพราะนั้นทางที่ดีที่สุดคือคุณปล่อยให้เป็นพื้นที่อิสระเลยอย่างกรณีผมเนี่ยผมอนุญาตให้เขาเข้าสื่อโซเชียลทุกรูปแบบของผมได้หมดบัญชีทุกบัญชีเขารู้ว่าเงินมีเท่าไหร่รายได้มียังไง แล้วผมก็ยินดีให้เขาบริหารเงินต่างๆ ทั้งหมดเลย เพราะว่าพอทำไปนานๆเข้าเนี่ยความไว้วางใจก็จะเริ่มกลับมานะครับแต่คุณต้องเข้าใจว่ากว่ามันจะกลับมาอีกครั้งเนี่ยมันจะค่อนข้างใช้เวลาแล้วก็มันจะอ่อนไหวมาก พอคุณเริ่มทำอะไรให้เขารู้สึกสงสัยนิดนึงเนี่ยเขาจะปี๊ดแรงแล้วก็เขาจะก็มีอารมณ์แรงนะครับเพราะฉะนั้นคุณก็จะต้องอยู่กับสภาพนี้ค่อนข้างระยะหนึ่งเลยเหมือนกันข้อที่สี่นะครับคุณก็ต้องเปลี่ยนตัวเองเป็นคนที่พูดและทำทุกอย่างนะครับคือเป็นคนที่พูดจริงทำจริงพูดอะไรทำไปนะครับอย่าเป็นคนที่แบบผัดวันประกันพรุ่งนะครับบอกว่าจะทำและไม่ทำบอกว่าจะแก้และไม่แก้สิ่งที่เกิดขึ้นคือเวลาคุณทำและไม่จริงเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือความรู้สึกเดิมเก่าๆของเขามันจะถูกกระตุ้นกลับมาครับแล้วก็เขาก็จะเริ่มรู้สึกว่าคุณเอาอีกแล้ว คุณเปลี่ยนอีกแล้ว แล้วก็เขาก็จะกลับไปอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าเกิดตอนที่คุณมีโอกาส คุณต้องเรียนรู้ที่จะเป็นคนที่ซื่อสัตย์กับคำพูด เป็นคนที่สอดคล้องกับการกระทำนะครับพอคุณทำตรงนี้ไปเนี่ยคนที่ได้กำไรที่สุดก็คือคุณผู้ชายครับเพราะว่ายิ่งเราเป็นคนที่ซื่อสัตย์เราเป็นคนที่พูดแล้วทำไม่ว่าเราจะพูดอะไรกับใครเนี่ยเขาจะมีความเชื่อถือเรานะครับถ้าเกิดคุณสังเกตดีๆหลายๆธุรกิจหลายๆคนที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยไม่ใช่ว่าเพราะเขาร่ำรวยมาจากไหนนะครับแต่เป็นเพราะเขาเป็นคนที่น่าเชื่อถือเป็นคนที่ใครก็อยากร่วมงานด้วยเพราะว่าเป็นคนที่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นคนที่สอดคล้องกับการกระทำเวลาเราสอดคล้องกับการกระทำเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือคนที่อยู่รอบข้างเราเขาจะคล้อยตามเรานะครับแต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าภรรยาไม่ตามคุณภรรยาไม่สนใจไม่สนับสนุนคุณเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะไม่ค่อยมีความสอดคล้องเพราะฉะนั้นคุณจะต้องกลับเป็นคนที่สอดคล้องกับตัวเองเป็นคนที่รักษาคำพูดนะครับให้รู้ไว้ว่าคำพูดเป็นสิ่งสำคัญมากถ้ามันหลุดออกมาแล้วมันไม่จริงคุณก็จะเสียเครดิตเปรียบเสมือนกับสิ่งมีค่าครับอย่างทองเราเห็นว่าทองเป็นสิ่งที่มีค่าเพราะว่าทองมีความบริสุทธิ์ไม่มีสิ่งอื่นเจือปนนะครับข้อที่ห้าสำคัญที่สุดก็คือ เราจะต้องอดทนแล้วก็ค่อยๆทำให้เห็นนะครับเพราะว่าหนทางเนี่ยจะยาวไกลมากหนทางในการที่ทำให้ภรรยากลับมารักเหมือนเดิมอีกครั้งเพราะว่าตอนที่เขารักเราเนี่ยเขาเหมือนกับว่าฝากหัวใจไว้กับเราฝากทุกอย่างไว้กับเรานะครับแล้วพอสุดท้ายพอคุณไปทำให้มันพังก็เหมือนกับต้นไม้ครับที่เป็นต้นกล้าต้องค่อยๆขึ้นมาขึ้นมาแล้วก็คุณจะต้องไม่พูดด้วยว่าสัญญาโน้สัญญานี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาจะเห็นด้วยการกระทำเขาจะเห็นด้วยผลลัพธ์เขาจะเห็นว่าคุณเปลี่ยนไปแค่ไหนพอจุดหนึ่งนะครับจุดที่เขารู้สึกว่าโอเคผู้ชายคนนี้เปลี่ยนแล้วจริงๆผู้ชายคนนี้ไม่เหมือนเดิมแล้วเป็นคนคนใหม่แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาก็จะเปลี่ยนตัวเองเหมือนกันตามคุณนะครับโดยสัญชาตญาณของผู้หญิงเนี่ยเขาจะค่อนข้างปรับตัวตามสิ่งแวดล้อมครับถ้าผู้ชายดีด้วยเขาก็จะกลายเป็นคนที่น่ารักสดใสเขาจะกลายเป็นคนที่เติมพลังงานให้กับผู้ชายครับแต่ถ้าผู้ชายคนไหนเป็นคนหล่อแหละเป็นคนที่ไม่จริงจังกับชีวิตเป็นคนที่เอาแต่สนุกไปวันๆสิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณก็จะเจอผู้หญิงบ่นใส่ดุใส่แล้วก็พูดจาไม่ดีใส่นะครับถ้าเกิดคุณดูในกลไกธรรมชาติคือแมงมุมนะครับถ้าเกิดตัวแมงมุมตัวเมียเนี่ยที่เขาตัวใหญ่กว่านะครับพอถึงเวลาเนี่ยเขาก็จะกินเพศผู้นะครับเพราะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณจะต้องมุ่งมั่นในการที่พัฒนาตัวเองนะครับมุ่งมั่นในการที่ต้องรับผิดชอบงานของตัวเองจนทำให้เขารู้สึกว่าคุณเป็นตัวจริงคุณเป็นของจริงนะครับแล้วก็เขาก็จะเริ่มกลับมาให้ความรักแล้วก็ให้ความเคารพคุณอีกครั้งนะครับเพราะนั้นสิ่งสำคัญก็คือว่าถ้าเกิดคุณไม่จัดการเรื่องภายในของคุณคุณไม่ปลดล็อกปมต่างๆที่อยู่ในระดับจิตใต้สำนึกไม่ว่าจะเป็นปมความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับแม่หรือปมความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับพ่อสิ่งที่เกิดขึ้นคือต่อให้เทคนิคดีแค่ไหนคุณก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับเพราะนั้นถ้าเกิดคุณเข้าใจตรงนี้ครับเมื่อก่อนเนี่ยผมก็เป็นคนแบบนี้เป็นคนที่พูดไม่ค่อยทำนะครับหรือไม่ก็ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ครับพอผมได้รับการ coaching ปลดล็อกในจิตใต้สำนึกสิ่งที่เกิดขึ้นคือผมเปลี่ยนไปโดยมีความอ่อนโยนมากขึ้นนะครับเห็นอกเห็นใจมากขึ้นนะครับสามารถที่จะไปช่วยงานบ้านให้ภรรยาหรือสามารถที่จะดูแลลูกได้ดีมากขึ้นแล้วก็เป็นคนที่แบบว่ารักษาสัญญาครับพูดแล้วก็ทำแล้วก็พยายามที่จะแบบว่าไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องอบายมุขทั้งหลายนะครับเพราะนั้นคุณผู้ชายนะครับที่อยากพาครอบครัวให้ประสบความสำเร็จหรืออยากพาครอบครัวไปข้างหน้านะครับแล้วก็รางวัลของการที่คุณมีความซื่อสัตย์และสอดคล้องก็คือคุณจะได้รับความสุขได้รู้จักคำว่ารักแท้และประสบความสำเร็จไปด้วยกันเป็นครอบครัวนะครับถ้าเกิดใครสนใจติดต่อ coaching ก็ติดต่อมาที่ ไลน์ โอ เอ แอท โค้ชอาดินันท์ นะครับพิมพ์คำว่า พี ซี นะครับรักและห่วงใย Coach Adinan